สวัสดีพี่น้อง เอาเสื้อกันหนาวลงมาซัก กับรองเท้านะคะ แม่น้อยซักรองเท้า แม่น้อยก็เลยเปิด 40 ความร้อน 40 อันนั้นซักผ้าปูที่นอนกับเสื้อกันหนาว แบบมันคนละแบบเนาะ ตัวนี้กับเสื้อกันหนาวคือกัน แต่ว่ามันมีรองเท้า แม่น้อยเลยใส่ 40 ตัวนั้นสิมีผ้าปูที่นอนกับเสื้อกันหนาว พ่อใหญ่เลยใส่ 60 ใส่น้ำยาใส่อิหยังลงไปเรียบร้อยละ รอมันทำงานก่อน เฮาจั่งสิกลับไป ขึ้นไปรอ ดูซิกี่นาทีเราจะได้ลงมาเอา อันนี้ซักนะคะ แล้วก็ค่อยไปตากเนาะ มื้อนี้เสื้อผ้าบ่หลาย มีแต่ผ้าปูที่นอน แล้วก็ผ้าขนหนู แล้วก็เสื้อกันหนาวสองโตของแม่น้อย รองเท้าคู่หนึ่ง ตั้งแต่ฮ้อนมานี่ เสื้อผ้าแม่น้อยซักอยู่เทิงบ้านนะคะ ซักแล้วก็ตากหลังบ้าน มันบ่ค่อยได้ออกไปไส เสื้อผ้ามันก็บ่ได้ใส่ ส่วนมากก็ไปซื้อใส่ถ่ายคลิป ออกข้างนอกก็ออกไปแป๊บๆก็กลับมาเนาะ มันบ่เปื้อน ซักมือแป๊บเดียว 36, det är 36 minuter maskin. อันนี้เท่าไหร่ 36 samma 36 นาที เอาของขึ้นบ้านมาเลย Vill ha mer eller okej?
Jag måste här då.
นะ โก 36 นาทีค่อยลงมา อันนี้ก็เป็นตู้ตาก ตู้ตาก แล้วก็ของห้องนี้สิมีตู้ตากห้องนี้ แล้วก็มีตู้ตากห้องนี้ด้วยค่ะ มันเป็นหมายเลข มันมีทั้งหมดสามห้อง ห้องนี้ห้องใหญ่ค่ะ ปิดบ่อยากเข้า อันนี้ห้องที่สอง อันนี้ห้องที่สาม ห้องซัก แล้วก็มีเครื่องปั่นแห้ง แล้วก็มีห้องตากอยู่หม่องนี้พร้อม สำหรับห้องที่สาม อันนี้ห้องตากสำหรับห้องที่สอง ทุกห้องจะคือกันค่ะ มีเครื่องซักสองเครื่องเหมือนกัน แต่ว่าจะเครื่องน้อยเครื่องใหญ่แค่นั้น ทุกห้องสิมีห้องตากผ้า ก็เท่ากับว่าห้องหนึ่งมีสองห้องเนาะ ห้องหนึ่งซักปั่นแห้งตาก แล้วก็มีแบบห้องตากโดยตรงอีกต่างหาก ทุกอย่างรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายที่เฮาจ่าย อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ซื้อเด้ค่ะ Pappa, har du nyckeln för lilla rum? Jag ska hämta min gamla fisk. ถามว่ามีกุญแจห้องน้อยบ่ ข้อยสิเอาปลาแดกก่อนคราวหนึ่ง เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะ เรื่องห้องซักผ้า แบ่งกันตากค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้าห้องอบ เข้าตู้อบห้องซักเนาะ อันนี้มาใส่ห้องตากค่ะ ห้องปูที่นอน ไหวมันจังใดเดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่ตาก ปั่นห้องนั่น กำลังตากในห้องนั่น ปั่นเปิดเครื่องปั่นซื่อๆดอก แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องซักค่ะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดให้สะอาดเรียบร้อย เวลาคนเขามาใช้ต่อจากเฮา เขาก็จะได้ใช้ ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดไว้ เขาก็จะแจ้งไปที่ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็สิฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนใช้ หมายเลขหยังนะคะ บ่ทำความสะอาดไว้ เขาก็จะปรับเฮาเด้ ดังนั้นใช้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพื่อที่คนต่อไปเขามาใช้เขาก็ได้ใช้จังซี้นะคะ มันเป็นการแบบฝึกวินัยด้วยเนาะ ฝึกวินัยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ผ้าปูที่นอนกับผ้าคลุมเตียง ที่จริงบ่ค่อยอยากซื้อสีดำเลยพี่น้อง เวลาซักแล้วมันถืกขุยผ้าอื่นน่ะ มันก็ยังเป็นขุยให้เฮาเห็นอยู่ นี่ พวกเศษผมมันก็เกาะให้เฮาเห็น อันบ้านนี่ อพาร์ตเมนต์นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ซื้อค่ะ แต่เฮาก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางอีกเหมือนเดิม แต่เครื่องซักผ้าอิหยังซี้ใช้ฟรีบ่ได้เสียเงินนะคะ มันแบบ มันรวมอยู่ในส่วนกลาง Allt är okej, andra?
Ja, jag ska starta om här.
Konstigt igen.
Ja.
Inga fara, om de inte klart när vi kom ner, vi kan ha i balkong. Kan ta lite tid, där de har solen, inte som farligt som har snö. Jag tar jacka i balkong hemma.
Ja.
บอกคุณยายว่าเดี๋ยวสิเอาเสื้อกันหนาวไปตากเทิงบ้าน เพิ่นเฮ็ดเครื่องซักห้องนั่นน่ะตั้งเวลาบ่ค่อยได้ เสื้อกันหนาว มีรองเท้ากับพรมแม่น้อยเอาขึ้นไปตากเทิงบ้าน ไป เฮาไปนำกัน โอ้ย ฮ้อน ตับสิแรก ตับสิแรก ซักพรมด้วย เสื้อกันหนาวสองตัว ตอนนี้หน้าฮ้อนมันแห้งไวอยู่แล้วพี่น้อง อันนี้มันก็หมาดล่ะ มันปั่นเนาะ ซักรองเท้าอย่างเกลี้ยงเลย เหมือนใหม่เลย โอ้ย หิน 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 เกริบ ซักเกริบจนสะอาดเลย นี่ ซักมางามๆ มื้ออื่นก็เอามึงไปใส่อีกคือเก่า อยู่นี่นะคะ ของส่วนกลางบ่ต้องเสียเงินเพิ่มอีก สบายสบาย เครื่องซักผ้า ห้องซักผ้า ห้องตากผ้า ขยะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดข้างนอก บริเวณบันดงบันไดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันรวมอยู่ในนั้นหมดเลย อยู่ในส่วนกลาง ถ้าเฮาเอาเครื่องซักผ้าส่วนตัว เฮาต้องเสียค่าไฟเพิ่มนะคะ เฮาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขา เพราะว่าถ้าเฮาซื้อเครื่องซักผ้ามา เฮาสิใส่แม่นบ่ล่ะ เฮาสิเอามาใส่ในห้องน้ำหรือหยัง เฮาก็ต้องแจ้งเขา ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มขึ้น ดีสุดไปใส่ของเขา เขาเตรียมไว้ให้เฮาหมดซุอย่าง ขยงขยะอิหยังรวมเบ็ดเสร็จอยู่ในส่วนกลางเบิด บ้านซื้อก็จริง <laughs> แต่ก็ต้องจ่ายส่วนกลางเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะ เมื่อย ย่างตากผ้าเบิ่งว่ากิจกรรมแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่นะคะ รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ